สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์มาแนะนำอีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นทีวีนะครับทีวี LED นะครับทีวี LED ซึ่งจะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ ก็จะมี ช่องต่อ USB ด้วยนะครับ USB นะครับ แล้วก็รองรับการใช้งาน ช่องต่อ HDMI ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมา ติดตั้งประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันใช้งานได้ดีประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ผมประกอบนะครับตัวทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีวีก็จะมีสิ่งที่แถมมาด้วยนะครับ ก็จะมีขาตั้งอยู่2ตัวนะครับ มีน็อตยึด 4 ตัวนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบยึดไป 2 ตัวนะครับ ด้านละ 1 ตัวนะครับ อันนี้มีให้นะครับ อันนี้เหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวก็ถ้าไปใช้งานจริงก็ยึดให้ครบนะครับ มีรีโมทควบคุมตัวทีวีให้นะครับ ไม่มีฐานนะครับ พวกเราซื้อฐานขนาด 3A เอา มาเพิ่มในการใช้งานนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ อันนี้ไม่มีสายอะไรแถมเลยนะครับ ไม่มีสาย HDMI แถมเข้ามานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูว่าตัวทีวีเนี่ยมีช่องต่ออะไรบ้างนะครับ มาดูด้านใต้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวช่องทีวีนะครับจะมี ช่องต่อ ไฟ power นะครับ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ใช้อะแดปเตอร์ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีสายไฟ AC ใช้งานอยู่แล้วไม่ต้องใช้นะครับ มี ช่องต่อ VGA นะครับ ช่องต่อ HDMI 1 ช่องนะครับ ช่องต่อ AV นะครับ แล้วก็สามารถต่อหูฟังได้นะครับ ต่อหูฟังได้นะครับ อีกช่องหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็มีช่องต่อนะครับUSB 1 ช่องนะครับ แล้วก็มีช่องต่อเสาอากาศ ทีวีตัวนี้ไม่ได้เป็นทีวีดิจิตอลนะครับ เป็นทีวี LED แบบธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานต้องใช้งานผ่านตัว กล่องรับทีวีอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟนะครับ เปิดให้เพื่อนๆดูว่าหน้าจอเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเปิดสวิตช์ ดูลักษณะการทำงานนะครับของตัวทีวี เริ่มต้นก่อนนะครับ ยังไม่ได้ เสียบสัญญาณอะไรนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ ภาพขึ้นมาเต็มจอนะครับ ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อสัญญาณภาพเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกล่องสัญญาณภาพเพื่อใช้งานกับ ตัวทีวีกันว่าสัญญาณภาพขึ้นมาจะมีความละเอียดสวยงามแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมต่อตัว กล่องนะครับ กล่องรับทีวีของ PSI S4 นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณนะครับ เป็น ผ่านช่องสัญญาณ สาย HDMI นะครับ ไปที่ทีวีนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้เพื่อนก็เห็นนะครับว่า ลักษณะสัญญาณเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงดูนะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับสัญญาณภาพใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไว้ในคลิปหน้าผมจะไม่นำอุปกรณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ